สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ พี่พอลลี่คะเสร็จหรือยังคะประตู
ประตูนี้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่อะไรนะ ที่มันเป็น กรอนล็อกอ่ะ
คุณแจ
อันนี้น่ะ มีอยู่ แต่ว่ามันจะมีกรอน
อ๋อ มีต้องก้อนอีก
กรอนแบบล็อกกันอะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาพร้อมไอ
เหลือ พร้อมช่องตรงนี้
ช่องลม ค่ะเขาไป
ช่องประตูตรงนี้
ตอนนี้เขาวัดแล้ว ช่องลมตรงนี้เขาวัดแล้ว เดี๋ยวเขากลับไปทำแล้วเขาจะมาติดตั้งให้เรา
อ๋อ คือเขาจะยกมาแบบนี้
ใช่เขาจะกลับไปทำแบบนี้
อ๋อ
เป็นลายเดียวกัน
เป็นลายเดียวกัน
เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องไป แต่ว่ามันจะมีแค่ช่องเดียวที่จะมาทำที่หน้างาน
อ๋อค่ะ
คือช่องที่มีต้นไม้โผล่
เพราะช่อง อ๋อ เพราะว่ามันต้อง
นะคะเพราะว่ามันทำมาสำเร็จไม่ได้ มันจะติดนะคะ ตรงต้นไม้ตรงนั้นนะคะมันยื่นออกไปเนาะเราต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ พี่อ๋อก็อยากลอง
นะคะ มีค่ะเดี๋ยวงานสุดท้าย
อ๋อ แสดงว่าประตูนี้ก็คือมีติดไฟใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวขอเก็บงานไป
เสร็จทุกอย่างเสร็จทุกอย่างคือติดไฟนะคะ
ชี้ตาก่อน ค่ะ
อ๋อ คือประตูนี้คือ เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ทำกุญแจไอ้กรใส่นะคะ แล้วก็ ไฟนี่ก็จะติดนะคะ ไฟก็จะติด แต่ว่าต้องเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่างจะมาติดไฟให้นะคะ
มันเหลืออีกหลายขั้นตอนนะคะเรา
เหลืออีกหลายขั้นตอนค่ะ
ปานยาปานยานะครับ
น่าจะเป็นคนนะคะ
ปนยา
เกือบอันปะขับขี้ดินวะเหยียบอันนั้นพลาด
สู้ๆ
ตีนก็ดำแต่หู
<laughs> นี่นะคะ
รองเท้า ประตูบ้านลุงพลสวยมากใช่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
นี่นะคะ
ก็มีหลังแรกนะคะที่
อัปเดตเดี๋ยวจะ ช่างเขาจะมา ทำที่บ้านเขาเลยนะคะ แต่เฉพาะช่องนี้นะคะ ช่องนี้ ให้ดู ยกเว้นช่องตรงนี้นะคะ ช่างจะมาทำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าช่องนี้เขาช่างเขาจะได้วัด ต้นไม้ด้วยนะคะ นี่แต่ว่าช่องอื่นๆคือเขาจะ ทำมาแล้วก็ยกมาเหมือนประตูบ้านนะคะ เอ้ยเหมือนประตูที่หน้าบ้านนะคะ นี่เขาจะยกมาติดเลย ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ประตูข้างหน้า
ก็กำลังจะรอ ใหม่นะคะ
นี่ประตูหน้าบ้าน อ้าวตกใจ พี่อ๋อไปไหน พี่อ๋อไปไหน ตามไปดูกัน
นะคะ
ตามไปดูกันค่ะ ตามไปดูกัน
ด้านขวามือนี้นะคะ
ตามไปดูกันค่ะ ว่า พี่อ๋อจะเอารถไปทำอะไรและเอาไปทำไมนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เอ้าเอ้า วิ่ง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  พี่อ๋อถอยรถทำไม ตกใจ โหถอยอย่างแรงมาก โอ้โห
พี่อ๋อก็ขับรถมันก็ซิ่งนะคะถอยหลัง จวดมาเลยนะคะ FC
โหรอดูว่าป้าพี่อ๋อถอยรถออกมาทำไม มาเอาอะไร มีอะไรหรือเปล่า
พากันหุบหุ้นใส่ถุงมือด่วน ใส่ถุงมือด่วน หุบหุ้น
โอ้โห
ให้เปิดให้ไหม
นี่บ้าน ที่ย่าที่
จ้า
นี่
เปิดท้ายรถ
เปิดได้รถแล้ว
ลุงพลไปไหน
ลุงพลกักตัว ลุงพลกักตัว
โอ้
พี่อ๋อมาจากไหน
ลุงพลจะกลายเป็นดักแด้ขาวแล้ว
นะ
คุณมาทำอะไรคะ
มาจากทางนี้ครับ
อ๋อ
ตื่นเต้น
พี่อ๋อมาจากข้างหน้า
มาจากทางนี้
แล้วมาข้างหลัง
มาจากข้างหน้าขโมยรถมาข้างหลัง
นะ ขโมยได้เหรอครับ
อย่าหาประเด็นใส่
เยี่ยมนะผมจะขโมยขยะนะครับ
ขโมยขยะ
ค่ะค่ะ
โอ้โ
ไปค่ะ
มาซะยะ
ห
ประวัติมาซะ
พี่อ๋อจะเก็บขยะบอก
มาซะ มาซะ
นี่นะคะ ปิดห้องหลังพระนะคะวันนี้
โอ้โห พี่อ๋อจะเป็นเทศบาลวันนี้
พี่อ๋อจะเป็นเทศบาลนะคะ พี่เอาไปจิ้มใช้ผู้จักน้องกินมาบอกกัน
แล้วพาไป
ทิ้งที่ย่าอาชินะคะ
นั่นเอง
ทิ้งที่ของย่าอาชินะคะ
โยนลงปึ้ง
ย่าจะพาไปค่ะ
ปึ้ง
โอ้โห
ตอนแรกว่าจะไปเอาหน้ามันค่ำเลยเว้ยนี่พรุ่งนี้ใครไปเอา
ไม่ข้ามหรอ
น้ำ
เทศกิจ เทศกิจ
กินน้ำกินน้ำที่ไหน
น้ำที่โพหลวงอ่ะ
น้ำผากล้องเลย
ทำไม เนี่ยจัง
ไม่เป็นไรครับยืนถ่ายก็ได้ครับจะได้ดังๆ
รู้นะคะว่าพูด ช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ
มาเนี่ยรับ เนี่ยรับมาคอยถือ
โอ้โห
กล้อง
ค่อยจะได้โชคแล้วนี่บัดนี้
เอาโชคเลยค่ะ
เออใช่ใช่
ไม่ใช่จะถูกหวย
เอาเลยจะถูช่วย
นี่
นี่แม่บ้านเราไปไหนวันนี้ไม่เห็นหน้าเลย
มาพี่กล้อง
ฮะ ดูดิเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ย นานเกินแล้ว
มันนานแล้วไง
นี่
โอ้ตัวใหญ่ๆ
โอ้โห
ใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือย่าชี้ถึงกับใส่ถุงมือเลยนะคะ
เอามาต้องขนลงนะ
เออถุงมือดีครับ
เอาถือว่าไงสายป่าน
รวมด้วยช่วยกัน น้องสาวปานใส่ถุงมือด้วย
เวลาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
จะลง
นี่นะคะ วันนี้พี่อ๋อเป็น เทศกิจเทศบาลนะคะ นี่นะคะ
ไม่ได้แยกขยะไว้เนาะ
น่าจะแยกแล้วนะ ป้าออนแยกแล้ว
แยกเอาไว้ไหนบ้างเนี่ย
แยกอยู่หลังๆแยกอยู่ค่ะ
แล้วแยก
อุ้ย
แต่นี่มีขวดทั้งมีอะไรด้วยเนาะ
หลังๆแยกอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้แยกนะคะ
เออมันเต็มเลยนะ ใครแยกนี่
ค่ะ แยกขวดไว้อยู่นะคะ
เอ้าต้นตรงไหนจะแยกขวดนะป้อน
แบบว่าหลังๆหนูแยกเห็นไหมอยู่ในตะกร้าเห็นไหมคะตะกร้าน่ะ
อืม
พี่อ๋อสังเกตนะตะกร้านั่นนะขวดนะคะ ขวดน้ำดื่มนะคะ
ครับ
ค่ะ บาท2 บาทซื้อชูรสน้ำปลานะคะ
เต็มรถเลย
อันนี้ก็มันนี้นี่
มัดโดดไปด้วย
ไปรถบ่
มุ้ย
มันยังบ่เต็มถุงเลย
ไปโลดไปเถอะ
มัดกระโดด มีสไลด์มีสบู่
จะได้เริ่มใหม่
ไม่ใช่ไม่ใส่ผ้าไม่ใส่แมสเลยนะแมสเลยนะ
จะเอาไปทิ้งที่ของย่าอาชีนะคะ เจ้าของที่เขาอนุญาตนะคะ
เจ้าของที่เองค่อยขนเลยครับอุ้ยอะไรนี่มันนักยังไง
อะไร
เป็นเศษผ้าหรือเปล่า
ฮะ
เป็นเศษผ้าเศษอะไรไหม
หนักมากเลยนั่นน่ะ
มันเปียกน้ำอ่ะ
มาช่วยกันยกช่วยกันยก
มายายกนี่เลย
นี่นะคะ
อุ้ยทำไมเว้ยอหย่างเว้ย
เอ้า
ของมีค่าบ่ โดนหรือเปล่า
โอ้โห
เอาเงินมาซ่อนไว้
ถุงสุดท้ายแบบยางหนักเลยนะคะ
อันนี้สงสัย
สุดท้ายเนี่ยหนึ่งสอง
1 2 3
โห
ไหนฉันไล่พี่ไล่จบคลิปให้เลยนะ
จบคลิปอุ้ยแม่หมด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ฟ้า ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ